เส้นขนที่แข็งอาจเป็นสาเหตุให้เราโกนหนวดได้ไม่เกลี้ยงเกลา แต่ปัญหานี้จะหมดไปเมื่อคุณใช้ครีมโกนหนวด GATSBY รุ่นนี้ที่มีคุณสมบัติช่วยให้เส้นขนอ่อนตัวลงอย่างรวดเร็ว ลดการเสียดสีระหว่างโกนได้เป็นอย่างดี ทำให้การโกนลื่นและสะดวกมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ซึ่งช่วยลดอาการแพ้และการระคายเคือง เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าลดปัญหาความแห้งตึงหลังโกนและเมนทอลที่ช่วยให้ผิวเย็นสดชื่น โฟมรุ่นนี้เหมาะกับทุกสภาพผิวแม้ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ ในประเทศที่อากาศร้อนแบบบ้านเรา หลายคนคงชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่ให้สัมผัสเย็นสบาย ช่วยให้ผิวผ่อนคลายได้ เราจึงขอแนะนำครีมโกนหนวดแบบเจล สูตรอ่อนโยนที่มีส่วนผสมของเมนทอลทำให้รู้สึกสดชื่นหลังโกนเนื้อเจลมีคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยให้ขนมีความอ่อนนุ่มลง จึงโกนหนวดได้อย่างหมดจดและเกลี้ยงเกล่า มาพร้อมกับ palmitic acid ช่วยคงความอ่อนนุ่มและยืดหยุ่นของผิวหน้าไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของกลีเซอรีนที่ทำหน้าที่กักเก็บความชุ่มชื้นให้ใบหน้า ลดปัญหาใบหน้าแห้งกร้านปรับผิวให้เรียบเนียนได้ค่ะ ผู้ชายหลายคนมีการโกนหนวดเป็นกิจวัตรประจำวัน ซึ่งสำหรับบางคนการโกนหนวดอาจจะเป็นเรื่องจำเจและใช้เวลาค่อนข้างนาน ครีมโกนหนวดของ LUSH จะช่วยเปลี่ยนบรรยากาศในการโกนหนวดของคุณให้แตกต่าง ด้วยกลิ่นหอมจากดอกลาเวนเดอร์และไม้จันทน์ที่จะช่วยเพิ่มความสดชื่นและความเพลิดเพลินตลอดการโกนหนวด มีส่วนผสมของนมข้าวโอ๊ตและ shea butter ที่ช่วยให้ขนอ่อนนุ่มลง ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของน้ำผึ้งที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นบนผิวหน้าของคุณได้อีกด้วยค่ะ ชิเซโดอาจจะเป็นชื่อที่ผู้ชายหลายคนไม่ค่อยคุ้นเคย เพราะแบรนด์นี้มีการวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ความจริงแล้วชิเซโดก็มีการวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายออกมาด้วยเช่นกัน ครีมโกนหนวดสูตรนี้เหมาะกับผู้ชายหลายๆคน เพราะมีส่วนในการช่วยถนอมผิวช่วยให้เส้นขนมีความอ่อนนุ่ม ลดการบาดของใบมีดและยังมีส่วนช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า เปลี่ยนการโกนหนวดแบบเดิมๆให้เป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมนวัตกรรมใหม่สำหรับการโกนหนวดเพื่อผิวที่เกลี้ยงเกลา สะอาดหมดจดด้วยครีมโกนหนวดแบบโฟมนีเวียสูตรผสมสารสกัดจาก black charcoal ที่ช่วยดูดซับสิ่งสกปรกความมันส่วนเกินและแบคทีเรียสะสมบริเวณรูขุมขนได้อย่างดีเยี่ยม ช่วยให้โกนได้เรียบลื่นมากยิ่งขึ้น ลดปัญหาสิวเสี้ยนและสิวอุดตันที่อาจเกิดขึ้นได้จากสารเคมีตกค้างหลังจากโกน และที่พิเศษกว่าแบรนด์อื่นคือครีมโกนด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังว่าอ่อนโยนต่อผิว ไม่ทำให้ระคายเคืองเพราะฉะนั้นหนุ่มๆที่มีผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด